สวัสดีครับผมสถาปนาได้รายรัมย์นะครับผมชื่อเล่นชื่อแป๊ะนะครับเรียนจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะวิทยาศาสตร์มสวประสานมิตร ปัจจุบันทำงานอยู่บริษัทประกันภัยรถยนต์แห่งหนึ่งนะครับ ก็ก่อนมาเชื่อพระเจ้าใช่ไหมครับก็คือดำเนินชีวิตเหมือนกับทั่วๆไปอะครับผมตอนนั้นก็คือเราก็คือมีชีวิตอยู่แบบ ไปวันๆนะครับผมเอ่อเรียนจบทำงานแล้วก็มีครอบครัวชีวิตไม่ได้มีความหมายอะไรก็คือดำเนินชีวิตเหมือนคนทั่วๆไปนะครับ คือต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่รู้สึกประทับใจนะครับผมที่ได้มาเชื่อพระเจ้าก็คือว่าตอนนั้นเนี่ย เรียนอยู่ปีหนึ่ง นะครับตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่ากำลังอ่านหนังสืออยู่เพื่อเตรียมตัวสอบในช่วงกลางภาคที่คณะ แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยมาเล่าเรื่องราวพระเจ้าให้ฟังคือเราไม่เคยรู้เลยว่าเพื่อนคนนี้เขาเป็นคริสเตียนแต่อยู่ดีๆเนี่ยเขาก็มาเล่าเรื่องราวพระเจ้าให้ฟังเขาก็มาเล่าให้ฟัง ว่าเนี่ยรู้ไหมว่าโลกเราเนี่ยเกิดมาได้ยังไงรู้ไหมว่าเราเนี่ยเป็นคนบาปแล้วเขาก็มาเล่าเรื่องราวของอะไรอ่ะพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาคู่หนึ่งแล้วก็พระเจ้า ก็มาตายไถ่บาปแทนเราบนไม้กางเขน คือจริงๆเขาเล่าให้ฟังเนี่ยคือทีแรกเนี่ยผมก็ รู้สึกแปลกใจนะแต่ก็มีความรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจดี คือเพราะว่าเราเคยเรียนเอาง่ายๆเหมือนกับว่าตอนที่เราเคยเรียนในระดับมัธยมเนี่ยมันจะมีการเรียนเรื่องศาสนาเปรียบเทียบใช่ไหมครับแต่ว่าวันเนี้ย มีคนเนี่ยมาเล่าให้เราฟังแบบจริงจังเลยเขาตั้งใจมาเล่าให้เราฟังมากเลยครับผมแล้วเขาก็ได้มีโอกาสชวนมามาโบสถ์นะครับผมแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงสอบ เราก็ยังไม่ได้มามาโบสถ์เพราะว่าเราตั้งใจว่าขออ่านหนังสือแล้วก็ขอสอบให้เสร็จก่อนก็ได้มีโอกาสมาโบสถ์ หลังจากช่วงปีใหม่ไปแล้วจำได้ว่ามาโบสถ์เนี่ยวันที่ยี่สิบสามมกราคมปีหนึ่งเก้าเก้าสี่ครับผม มาครั้งแรกอยากรู้จักกับพระเจ้าไหมคือตอนนั้นเนี่ยบอกตามตรงว่าเราก็รู้สึกลังเลตอนที่เรายังลังเลอยู่ ว่าเราจะออกไปดีไหมนะครับผมก็มีเพื่อนเขาก็มาหนุนใจเราทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้น เลยตัดสินใจออกไปที่หน้าเวทีอธิษฐานตามอาจารย์แล้วต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตนะครับผม ช่วงแรกที่รู้จักพระเจ้าใหม่ๆใช่ไหมครับช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงนักศึกษา คือวันที่ตัดสินใจบอกที่บ้านเนี่ยว่าเรามาเป็นคริสเตียน คือต้องยอมรับไปว่าเป็นช่วงที่ยากลำบากเหมือนกันเพราะว่าที่บ้านก็ไม่ได้ยอมรับ แต่เราก็พยายามทำตัวแบบไม่ให้มีปัญหาก็คือคำว่าไม่มีปัญหาในที่นี้ก็คือว่าเรารับผิดชอบตัวเราเองทั้งในเรื่องของการเรียนทั้งในเรื่องของการช่วยงานที่บ้านครับผมเพื่อที่เวลาที่เรามาโบสถ์เนี่ย เราจะได้ไม่ถูกที่บ้านเนี่ยเขาแบบปฏิเสธหรือห้ามห้ามเราได้คือที่บ้านไม่ยอมรับแต่ก็ไม่ได้ห้ามครับผม จุดที่ตัดสินใจเดินติดตามพระเจ้าก็คือ หลายๆอย่างเนี่ยโดยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่สามารถให้คำตอบได้บางอย่างเนี่ย มันเกินความเข้าใจของเราจุดที่ตัดสินใจก็คือเรามีประสบการณ์กับพระเจ้า คือทุกอย่างเนี่ยจำอยู่ในจำอยู่ในแบบในใจตลอดเลยแบบช่วงที่ยากลำบาก ช่วงที่เรามีปัญหาเรื่องเอ่อ การเรียนบ้าง หรือมีปัญหาแบบหลายๆอย่างแต่เมื่อเรามีประสบการณ์และเราอธิษฐานกับพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็มาช่วยเหลือเรา แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าทำให้เราเนี่ยเข้าใจความหมายของชีวิตที่แท้จริงมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการดำเนินชีวิตครับผม ตั้งแต่วันแรกที่เชื่อพระเจ้าจนปัจจุบันเนี่ยยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะครับพระเจ้ามีพระพรกับผมเยอะมากมายอย่างเหตุการณ์ล่าสุดนะครับผมก็ขอบคุณพระเจ้าผมได้ลาออกจากงานเมื่อตอนเดือนพฤศจิกายนในช่วงที่สถานการณ์โควิดเริ่มกลับมาระบาดอีกรอบหนึ่ง ผมว่างงานเดือนหนึ่งแล้วก็ได้เริ่มงานใหม่เมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาเมื่อวันที่ สี่มกราคมซึ่งรายได้ที่ผมเคยรับอยู่เนี่ยหายไปเกินครึ่งซึ่งเป็นช่วงที่ยากลำบากในการดำเนินชีวิตเพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆหลายๆอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมผมก็ทำงานกับบริษัทใหม่ได้ ประมาณห้าเดือน สิ่งที่ผมอยากขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเข้ามาทันเวลาเสมอก็คือเป็นช่วงที่ หัวหน้างานคนเก่าเนี่ยเขาได้ลาออกไปแล้วก็ไม่มีหัวหน้างานคนใหม่เข้ามาผู้จัดการได้เรียกผมเข้าไปคุย นะครับเขาก็บอกว่าคือผมเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำงานด้านนี้มาเนี่ยสิบปีคืออาจจะเป็นพนักงานใหม่ที่นี่แต่ประสบการณ์ในการทำงานสิบปีเนี่ยสามารถเป็นประโยชน์กับทีมงานแล้วก็บริษัทได้ผู้จัดการเขาก็เลยให้ผมเนี่ยเลื่อนตำแหน่งเป็น หัวหน้างานนะครับไม่ต้องขายงานแต่ว่ามาบริหารงานดูแลน้องๆซึ่งผมขอบคุณพระเจ้าเพราะว่านอกจากว่าเราจะได้เงินเดือนแล้วเนี่ยเรายังได้ค่าตำแหน่งแล้วก็ยังได้ เขาเรียกว่ารายได้จากหลายๆทางนะครับของทางบริษัททำให้รายได้ที่ผมรับอยู่ปัจจุบันเนี่ยมากกว่ารายได้ที่ได้รับจากบริษัทเดิมผมจึงขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณภรรยาด้วยที่ภรรยาเนี่ยคอยหนุนใจเสมอ ว่า พระเจ้าเนี่ย อาจจะมาไม่ทันใจเราแต่พระเจ้าไม่เคยมาสาย ในชีวิตของเราเหมือนในพระคัมภีร์ที่ กล่าวไว้ในพระธรรมสดุดีบอกว่าข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขาความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหน พระอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ก็อยากหนุนใจ หลายๆท่านนะครับผมที่ได้รับชมคลิปนี้ว่าพระเจ้าเป็น ความจริงในชีวิตของผมแล้วก็เป็นคำตอบเดียวของโลกนี้นะครับเพียงแค่ท่านเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตท่านก็จะได้สัมผัสกับความรักของพระองค์แล้วก็มีประสบการณ์ เหมือนกับผมครับผม ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ